หลังเกมกับ Koopigan เซ็งเนาะ ผมข้ามแม่งนักเตะข้ามเชียทุกสิ่งอย่าง ผมตั้งคำถามข้อเดียวไม่ใช่ข้อเดียวสิ หลายๆข้อเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าแฟนบอลจะคิดแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ดูเกมนี้คิดเหมือนผมไหมนะ ครึ่งแรก ผมถามหน่อยว่า เกอิต้า ลาลาน่า เฟอร์มิโน สามคนนี้เล่นอะไรกันนี่คือ3คนเลยนะคืออย่าไปบอกว่าซาร่ามาเน่มันไม่มีโอกาสมันห่วยมันอย่างงู้นอย่างนี้ คือ มันปั้นเกมไม่ได้อะกองกลางอะวันนี้กองหลังเราทำได้ดีนะในหลายๆจังหวะแม้ว่าจะโดน set piece แปลกๆที่ลูกไอ้เวสต์แฮมจนเราเสียประตูไปลูกนึงแล้วก็เหวอๆไปอีก2ลูก คือ อันนี้คือส่วนของครึ่งแรกก่อนนะครึ่งหลัง60จนถึงนาที70มั้งเหมือนเดิมเลยไอ้3ตัวนี้แย่มากเกต้าขาดขาดเกินเกินเล่นเกมรับไม่ดีเลย ลาลาน่าหายหัวใช้คำว่าหายหัวเลยนะไม่รู้แม่งหายไปไหน คือไม่รู้จริงๆว่าหายไปไหนอ่ะคือ วันนี้เราเล่น 4-3-3 ลาลาน่าคือตัวบนสุดของสามเหลี่ยมอ่ะ ในจากมุมมองผมนะลาลาน่าคือตัว playmaker เบอร์10เกอิต้าเป็น box to box แล้วฟาบินโญเป็นตัวรับนี่นะ step มันจะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนเฟอร์มิโนเป็นกองหน้าตัวเป้า โมซาร่าเป็นแบ็คเป็นปีกขวาปีกซ้ายใช้มาเน่แต่ผมถามว่า วันเนี้ย ไอ้3ตัวนี้เล่นอะไรกันอยู่ตามตัวเดิมเลยลาลาน่าเกอิต้าเฟอร์มิโน วันนี้ขาดหมดเลยจังหวะโคตรขาดเลยขาดทุกจังหวะจริงๆส่งบอลเบาส่งบอลเพื่อนวิ่งล้ำไปแล้วมึงส่งไปข้างหลังเพื่อนเนี่ยขาดตลอดลาลาน่าหายตัวอย่างที่บอกไปส่วนเกอิต้าขาดขาดเกินเกินคนนี้ยังดีหน่อยนะมีขาดขาดเกินเกิน เสียบอลแปลกๆเล่นเกมรับไม่ได้เลยซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะแต่พอเสร็จปุ๊บลาลาน่าโดนเปลี่ยนออกโดนแทนที่โดยเชอรานชากิรีปุ๊บ ผมเนี่ยคือสิ่งที่เกอิต้ามันเป็นละเกอิต้าเป็นธรรมชาติละ เติมเกมลุกได้ เกมรับโอเคถือว่ายังมีจังหวะพลาดบ้างแต่ก็โอเคพอให้อภัยได้เพราะว่ายังมีฟาบินโญ่คอยเก็บอยู่ แต่เติมมาสวยๆหลายครั้งเลี้ยงบอลคล้องบอลพยายามจะบุกหลายครั้งโอเคตั้งแต่ลาน่าโดนเปลี่ยนออกปุ๊บเกต้าดูฉายแสงเลยไอ้เหี้ยเป็นมะเร็งป่ะก็ไม่รู้นะโดนฉายแสงเนี่ยคือดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ส่วน เฟอร์มิโนโดนเอาออกแทนที่ด้วยดีวอกโอริกี้ก็โอเคโอริกี้ก็มีโอกาส หลายครั้งเพราะว่าวันนี้มันเห็นได้ชัดว่าเฟอร์มิโนมันไม่ไหวอ่ะมันแย่มันขาดไปทุกจังหวะเลยนี่คือ3คนที่ผมแม่งโคตรงงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคนที่4นะเจเกนคอป ถามจริงๆอย่างไอ้ เกอิต้าลาลาน่าเฟอร์มิโนเนี่ยผมเป็นแฟนบอลผมยังเห็นเลยอ่ะจากข้างนอกอ่ะจากในทีวีอ่ะ แต่สงสัยอยู่อย่างว่าเจอร์เก้นคล็อปทำไมไม่เห็นวะอย่างชัดเจนที่สุดเลยคือลาลาน่ามันสมควรเปลี่ยนออกแต่จบครึ่งแรกเลยด้วยซ้ำหรือเอาจริงๆนะมึงไม่ควรเป็นตัวจริง ลาลาน่าคือคนที่หมดแล้วสำหรับผมหมดจริงๆลาลาน่าไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ทำไมไม่โดนเปลี่ยนออกแต่ครึ่งแรกวะ คือมันยังอยู่จนถึงนาที70ได้ยังไงนี่คือสิ่งที่ผมโคตรงง เฟอร์มิโน่นี่ยังพอเข้าใจโอเคเพราะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของทีมแต่วันนี้เฟอร์มิโน่เนี่ย มันคือแผนมันโดนเซตมา 4-3-3 เฟอร์มิโน่วันนี้ทำไม่ได้เลยอ่ะคือ ไปกลางมุ้งก็ไม่กลางมุ้งจะลงมา ปั้นเกมตลอดแต่ปั้นเกมก็ลงมาทับกับลาลาน่าลงมาทับกับเกต้าอีกคือมันทับมั่วซั่วไปหมดเลย3ตัวเนี้ย คือมันเห็นได้ใช้ว่า 4-3-3 ลิเวอร์พูลมันไม่ work จริงๆวันนี้มันอีกครั้งที่ผมบอกนะ 4-3-3 ลิเวอร์พูลไม่ work ใครมีความเห็นไงลงข้างล่างนะคือวันนี้หงุดหงิดกับไอ้3ตัวนี้มากๆสุดๆไปเลยไอ้3ตัวเนี่ย อ่ะยังไงก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยกันละกันวันนี้สั้นๆนะช่างหัวแม่งไอ้เหี้ยดูแล้วหัวร้อนอ่ะพูดตรงหัวร้อนกับไอ้3-4ตัวนี้มากเลยโอ้บาย